นิทานคณิตศาสตร์วันนี้เสนอเรื่อง Alligator เร่ณดินแดนแห่งหนึ่งนะคะ ก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ ป่าแห่งนี้มีพ่อมดเป็นผู้ปกครอง สัตว์อาศัยอยู่ด้วยความสงบสุขเรื่อยมา มีอยู่วันหนึ่ง พ่อมดได้รับร้องเรียนจากบรรดาสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ว่ามีเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวหนึ่ง นิสัยไม่ดี มันอันธพาลมาก มันชอบกินมูมาม กินไม่รู้จักอิ่ม จนสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต่างเดือดร้อนไปหมด พ่อมดได้ยินดังนั้น จึงเรียกเจ้า alligator มาพูดคุย เจ้า alligator ยอมรับผิดทุกประการก็เพราะว่าฉันมันหิวอ่ะ ฉันตัวใหญ่ขนาดนี้ ฉันก็ต้องกินเยอะๆ กินนิดเดียวมันไม่อิ่ม ทันใดนั้นเองพ่อมดจึงลงโทษเจ้า alligator ด้วยการ ชนะ หยิบไม้เท้าวิเศษขึ้นมา แล้วก็เสกปิ้งไปเจ้าที่ alligator แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้นะ เจ้าอ่ะจะกินอาหารได้แค่วันละหนึ่งมื้อเท่านั้น ถ้าเจ้ากินมากกว่านั้นนะ เจ้าอ่ะจะต้องปวดท้อง อาหารไม่ย่อย อาหารจะเป็นพิษต่อร่างกายทันทีเลย แล้วทำให้เจ้าอ่ะนอนไม่หลับ เจ้า alligator ก็รู้สึกกลัว ก็เลยเชื่อฟังพ่อมดทุกประการ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้า alligator ก็เดินไปในป่า อ้อพบกับกระต่ายกระโดดผ่านมา กระต่ายฝูงที่หนึ่งเป็นกระต่ายสีเทา มีอยู่ด้วยกันห้าตัว กระต่ายอีกฝูงหนึ่งกระโดดผ่านมาเป็นสีน้ำตาล มีอยู่สองตัว เจ้า alligator ก็ได้ยินเสียงพ่อมดอยู่ในหัวว่า เจ้ากินได้แค่วันละมื้อเท่านั้นนะ เจ้า alligator ก็ลังเล เอ๊ะ แล้วฉันจะกินกระต่ายฝูงไหนดีนะ ต้องตัดสินใจเลือกกินแค่ฝูงเดียว เจ้า alligator ก็เลยเลือกกินสัตว์ที่มีจำนวนมากกว่า นั่นก็คือกระต่ายสีเทานั่นเอง เจ้า alligator ก็อ้าปากอ้างับ มับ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 อ้า อิ่มสบายท้องเลย วันถัดมา เจ้า alligator ก็ไปว่ายน้ำอยู่ในหนองน้ำ เจอกับฝูงปลาเข้า ปลาฝูงที่หนึ่งสีส้มผ่านมา มีอยู่ด้วยกัน เจ็ดตัว ปลาฝูงที่สองก็ว่ายผ่านมาเป็นปลาสีฟ้า มีอยู่ด้วยกันสามตัว เจ้า alligator ผู้หิวโหย ก็อาปากอาเอ๊ะ แต่พ่อมดบอกว่าฉันต้องกิน อาหารได้แค่มื้อเดียวนี่นะ ฉันก็เลยเลือกกินปลาสี อา สีส้ม เพราะว่าสีส้มมีเยอะกว่า กินงับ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 ฮ่า อิ่มสบายท้องจังเลย วันรุ่งขึ้น เจ้า alligator ก็เดินไปเจอไปเจอเจ้าปูฝูงหนึ่งมีปูสีส้มอยู่ทางนี้สี่ตัว แล้วก็ไปเจอกับปูสีแดงสี่ตัวโอ้โอ้ หันซ้าย หันขวา หันซ้าย หันขวา มันมีเท่ากันเลย alligator ก็เลยตัดสินใจไม่ถูก ยืนงงอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จะกินฝูงไหนดี เจ้า alligator ผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันถ้าครูเล็กใส่ตัวเลขลงไป เด็กๆดูนะ เริ่มจาก alligator มาเจอกระต่ายฝูงที่หนึ่งก่อนนะคะ สีน้ำตาลมีอยู่ สองตัว สีเทามีอยู่ห้า ตัว ตอนนี้ครูเล็กไม่มีหัว alligator แล้วเด็กๆทำมือเลย เอ๊ะเราจะกิน alligator เอ้ยเราจะกินสัตว์ฝั่งไหนดีนะพ่อมดบอกว่าต้องกินสัตว์ตัวที่มีปริมาณมากกว่าเด็กๆก็อ้า อา งับ แสดงว่าเราอ้าปากไปงับ เลขห้า นะคะอ่ะทีนี้เด็กๆมาดูต่อ อันนี้คือปากของเจ้า alligator กินกระต่ายฝูงสีเทาไปแล้วนะคะ เปรียบเทียบค่ะเด็กๆดูนะ เลขสอง เปรียบเทียบกับเลขห้า เลขสองมี น้อย กว่า ห้า นั่นเองอ่ะทีนี้มาดูต่อไปค่ะ มาดูฝูงปลาบ้างนะคะ ปลาสีส้มมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ดตัว ปลาสีฟ้ามีสามตัว อ้าปากกิน งับหมับ นะคะ เจ้า alligator ก็จะกินปลาฝูงสี ส้มนั่นเอง เสร็จแล้วเรามาเปรียบเทียบนะคะ เลขเจ็ดเปรียบเทียบกับเลขสามเปรียบเทียบได้ว่าเลขเจ็ด มาก กว่า สามนะคะ ถัดมาค่ะ เจ้า alligator ไปเจอกับเจ้าปู ปูสีแดงมีสี่ตัว ปูสีส้มก็มีสี่ตัว เจ้า alligator ไม่รู้จะกินฝูงไหนดี เพราะว่ามันมีจำนวนที่ เท่ากันนะคะ เปรียบเทียบค่ะเลขสี่จึงเท่ากับ เลขสี่นั่นเอง วันนี้เด็กๆลองไปทำการบ้านดูนะคะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบเครื่องหมายนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์มีสัญลักษณ์ โดยการ จำลองสถานการณ์การกินของเจ้า alligator นะคะ มีอยู่สามสัญลักษณ์ด้วยกัน เด็กๆลองไปทำการบ้านดูนะคะ บ๊ายบาย